ตาแดงมีน้ำตาไหลแสบตามองไม่ค่อยชัด ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ ลูกสาวก็เลยแนะนำให้กินอาหารเสริมดีคอนแทคก็กินไปหนึ่งสัปดาห์ น้ำตาที่ไหลก็หยุดอาการก็ดีขึ้น มองก็ชัดขึ้นกว่าตอนนี้ก็กินมาแล้วห้ากล่อง สังเกตตัวเองดูแล้วตาเนื้อที่อยู่ที่หัวตาดำมันหดลงมา ตาก็เลยมองชัดขึ้น น้ำตาก็ไม่ไหลทานต่อเนื่องไปจนอาการดีขึ้น แนะนำดีคอนแทคตัวนี้อาหารเสริมนะ กินแล้วตาดีขึ้น อยากให้คนที่เป็นต้อเนื้อกินเหมือนป้าจะได้หายตาสว่าง
แสบตาคันตา เนี่ยอยู่ในที่มืดจะเห็นแสงเป็นแสงฟ้าแลบเวลาอยู่ที่แจ้งหรือที่ที่สว่างจะมีใยแมงมุมลอยไปลอยมาในดวงตา พอไปหาหมอหมอบอกว่าวุ้นในตาเสื่อมนี่หลานแนะนำให้กินที่คอนแทคแล้วกินไปสักอาทิตย์หนึ่งอาการมันก็ดีขึ้นไม่แสบตาไม่คัน
ส่วนอาการเริ่มแรกนะนอกจากปวดหัวแล้วเนี่ยผมขับรถเนี่ยขับรถไปเนี่ย ผมแยกไอ้ ไอ้สัญญาณไฟเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีทั้งวงกลม แล้วก็ ลูกศรใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราเคยขับรถเราก็จะรู้ว่ามันแยกไม่ออกอันไหนเป็นวงกลมอันไหนเป็นลูกศร
ค่ะ ค่ะ
นะจนกระทั่งผมทานได้ประมาณสักเดือนสองเดือนถึงสามเดือนเนี่ย อาการ เหล่านั้นอ่ะมันมันมองมองสัญญาณไฟ ได้ดีขึ้น
ดีคอนแทคสารสกัดธรรมชาติจากนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาดวงตา สายตา เนื้อเยื่อตาอักเสบ ตาไม่สู้แสง ตรากตรำกับการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน มั่นใจ คุ้มค่า ถนอมดวงตา ติดต่อสมาชิกดีเน็ตเวิร์กทั่วประ